เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้ ศุภณัฏฐ์เบิ้ลไทย 10 คนอุ่นจืดนำไป 2-0 แต่ว่าโดนทาจิกิสถานไล่เจ๊าธนวัฒน์ประเดิมช้างศึกนัดแรก โดยเกมนี้ช้างศึกชวดคว้าชัยในเกมอุ่นเครื่องทั้งที่ได้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเหมาคนเดียวให้แล้วถึง 2 ประตูแต่ต้องมาเหลือแค่ 10 คนหลังปวีตันตะเทมีโดนใบแดงไล่ออกก่อนนาทีสุดท้ายก่อนที่จะโดนทาจิกิสถานไล่ตามตีเสมอไป 2-2 โดยเกมนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรประเดิมเกมแรกกับทางทีมชาติไทยหลังลงมาเป็นสำรองในช่วงต้นครึ่งหลังโดยลูกทีมของเซนเซอากิระนิชิโนะยังมีคิวรับแข้งกับทางอุซเบกิสถานแบบ training match อีก1เกมในคืนวันนี้ก่อนทำศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียกับทางอินโดนีเซียในวันที่ 3 มิถุนายนอีกประมาณ 3 วันที่ถึงนี้นะครับ โดยช้างศึกทีมชาติไทยยังคงเดินหน้าเตรียมความพร้อมก่อนจะศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ไปจำนวนกว่า 3 แมตช์โดยเกมนี้ลงอุ่นเครื่องเป็นเกมที่ 2 พบกับทางทีมชาติทาจิกิสถานเมื่อวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังนัดที่แล้วแข่งแบบสนามปิด แบบ training match ก่อนจะพ่ายกับทางโอมานไป 0-1 โดยเกมนี้เป็นการกระชับมิตรกับแบบ International Friendly A Match ซึ่งฟีฟ่ารับรองผลการแข่งขันเพื่อคิดคะแนน FIFA Ranking โดยเปิดฉากมาแค่ครึ่งแรกนะผมทั้งสองทีมก็แลกกันอย่างหนักเลยนะฮะเพื่อหวังจะเจาะตาข่ายพังประตูกันให้จงได้โดยภาพรวมเป็นทางทีมชาติไทยครองเกมไม่ดีกว่าเล็กน้อยมีโอกาสจะจบสกอร์ขึ้นนำแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่คมทำให้จบครึ่งแรกทีมชาติไทยยังเสมอกันไปแบบ 0-0 มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผมแก้เกมกันเล็กน้อยนะฮะทีมชาติไทยมีการปรับทัพเปลี่ยนรวดเดียวถึง4รายส่งจตุรพัฒน์สัจธรรมลงแทนที่สาพรแดงศรีสุมัญญาปุริสายลงไปแทนที่จักรพันธ์แก้วพรหมรวมถึงนิติพงษ์เสรานนท์แทนที่ของทิซองโดและก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรลงเล่นแทนของสันติภาพจันงอม และความพยายามพวกเขาก็มีความหมายจนได้เมื่อทีมชาติไทยยิงขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากการยิงของศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเลียดเสียบเสาไกลสุดสวยและก็เป็นประตูแรกของเขาในนามทีมชาติชุดใหญ่อีกด้วยแต่มาไม่นานนะผมหลังออกนำไป 1-0 นะฮะทางศุภณัฏฐ์ก็จัดการอีก 1 เม็ดโดยเป็นสกอร์เพิ่มจากจังหวะที่ทางสุมัญญาปุริสายพาบอลไปสุดเส้นหลังก่อนจะเปิดให้กับทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาในกรอบเขตโทษเอาบอลลงก่อนจะจิ้มเข้าไปอย่างง่ายๆบวกสกอร์เพิ่มให้กับทางทีมชาติไทยยิงประตูขึ้นนำให้ทีมหนีห่างไปเป็น 2-0 ทว่าไทยนั้นผมไม่นานนะฮะก็เสีย 2 เม็ดเหมือนกันเมื่อทางทาจิกิสถานก็ไม่ยอมแพ้ ตั้งเกมเปิดแลกสู้กับทีมชาติไทยเลยนะฮะเพื่อหวังที่จะทวงประตูคืนจงได้ ซึ่งสุดท้ายก็เป็นผลเมื่อทางทีมชาติทาจิกิสถานก็ตีไข่แตกไล่มาเป็น 2-1 เกมของ2ทีมเริ่มเล่นกันหนักขึ้นนะฮะเมื่อทางทัพช้างศึกก็ต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนเมื่อปวีตันตะเทมีเซนเตอร์ที่มีใบเหลืองติดตัวอยู่ก่อนแล้วไปทำฟาวล์ผู้เล่นของทาจิกิสถานนอกกรอบเขตโทษทำให้ผู้ตัดสินแจกใบเหลืองเป็นใบที่2ตามมาด้วยควักใบแดงให้ปวีออกจากสนามทันที หลังจากช้างศึกเหลือผู้เล่นน้อยกว่าทาจิกิสถานไม่รอช้าก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หายไปพยายามโหมเกมรุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องจนแล้วจนรอดจนถึงนาทีที่ 90 ก็สามารถตีไข่แตกและก็ตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จเป็น 2-2 จากนั้น 2 ทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มนะฮะจบเกมการแข่งขันทีมชาติไทยเสมอกับทางทีมชาติทาจิกิสถานไป 2-2 และเก็บสถิติเกมอุ่นเครื่องแพ้ 1 คือแพ้โอมานไป 0-1 และก็เสมอ 1 นัดสำหรับทางทีมชาติไทยยังมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะฮะในเกมลงสนามอีกวันนี้ก็จะเตะกันเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามเดอะเซเว่นสเตเดียมโดยไม่มีการถ่ายทอดสดแต่อย่างใดนะครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทีมชาติไทยของเรานั้นก็สามารถทำคะแนนนำไปก่อนได้เพียงแต่ว่าไม่สามารถป้องกันได้หรือว่ายืนหยัดจนครบ 90 นาทีได้เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่ทางเซนเซอากิระนิชิโนะต้องแก้ไขตรงจุดนี้ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กลุ่มไทยใครโอกาสดีสุดเมื่อตัดแต้มพบทีมบ๊วยของตารางคะแนนออกไป โดยงานที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 จะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนหลังทีมชาติเกาหลีเหนือถอนทีมทำให้ต้องหาทางออกในการหาทีมเข้ารอบต่อไป โดยการแข่งขันทั้ง 8 กลุ่มจะยังคงทำการแข่งขันตามโปรแกรมเดิม 8 กลุ่ม โดยจะเอาทีมอันดับที่ 1 ของทุกกลุ่ม บวกทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดนะฮะจาก 8 กลุ่มตามเข้ารอบต่อไปอีก 4 ทีม ซึ่งกรณีที่กาตาร์เข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม และอันดับที่ 2 ของกลุ่มดีที่สุดนั้นจะมีทีมอันดับ 2 ดีที่สุดเข้ารอบเพิ่มอีก 1 ทีมนั่นเอง ส่วนในกลุ่มของไทยที่ลงเล่นในกลุ่ม G เมื่อตัดผลงานการพบทีมบ๊วยของอินโดนีเซียออกไป หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น แต่การถอนตัวของเกาหลีเหนือ และกฎของ AFC ออกมาเป็นแบบนี้ทำให้ทางอินโดนีเซียนั้นฟื้นคืนชีพในการลุ้นเข้ารอบได้เช่นเดียวกัน แม้ว่าจะมีโอกาสน้อยมากก็ตามที แต่การหาทีมเข้ารอบกฎการแข่งขันก็ได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนดังต่อไปนี้ เริ่มจากนะผม 1 กันก่อนก็แล้วกันพิจารณาจากคะแนนรวมสูงสุด 2. กรณีที่ทีมแต้มเท่ากันให้พิจารณาจากผลต่างประตูได้เสียของทั้งกลุ่ม ต่อมา 3 ถ้าคะแนนเท่ากันอีกให้ดูเฉพาะประตูได้ทั้งกลุ่ม 4. พิจารณาจากใบเหลืองใบแดงสะสม และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมจับสลากหาทีมเข้ารอบนั่นเอง ซึ่งตารางคะแนนกลุ่ม G ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้ เวียดนามอันดับ 1 นะฮะก็มีทั้งหมด11 แต้ม มาเลเซียอันดับ 2 มีทั้งหมด 9 แต้ม ไทยอันดับ 3 มีทั้งหมด 8 แต้ม UAE อันดับ 4 มีทั้งหมด 6 แต้ม และก็อินโดนีเซียอันดับสุดท้ายไม่มีแต้ม แต่ว่าตารางคะแนนกลุ่ม G ตัดผลงานทีมอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนออกไป นั่นคือตัดทางอินโดนีเซียออกไปนะฮะ ก็จะมี อันดับที่ 1 เป็นเวียดนาม แข่ง 4 นัดมี 8 แต้ม อันดับ 2 ไทย แข่ง 4 นัดมี 5 แต้ม มาเลเซียอันดับ 3 แข่ง 3 นัดมี 3 แต้ม และ UAE อันดับ 4 แข่ง 3 นัดมี 3 แต้ม เช่นเดียวกันครับ นะฮะเป็นว่างานนี้เท่ากับว่าไทยนั้นก็จะกลายเป็นอันดับที่ 2 ดีที่สุดในกลุ่ม G ก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยนั้นสามารถเอาชนะรวดได้ทั้ง 3 นัดนะครับ งานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากกำลังใจให้กับพวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ นิชิโนะรับชนาธิปนั้นคนสำคัญของทีมชาติเสียดายชวดคัดบอลโลกจริงๆนะ โดยงานที่ทางเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยยอมรับชนาธิปสงกระสินมีความสำคัญกับทีมอย่างมากมาย เสียดายที่ไม่สามารถช่วยช้างศึกลุยคัดบอลโลกในครั้งนี้ได้ ซึ่งทางเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของชนาธิปสงกระสินกองกลางของทางคอนเซซัปโปโรที่มีอาการบาดเจ็บซ้ำขณะซ้อมเรียกความฟิตและต้องพักกว่า 2 สัปดาห์ ซึ่งชนาธิปคนนี้เป็นผู้เล่นที่ดี ผมเสียใจและก็เสียดายที่เขามีการบาดเจ็บอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่หนักมากก็ตามที เขามีความสำคัญกับทีมอย่างมากเลยนะ เป็นผู้เล่นที่ทีมชาติไทยจะขาดเสียไม่ได้เลย และเท่าที่ทราบมานั้น เขาไม่สามารถหายทันในการลงช่วยทีมชาติไทย ในเกมกับทาง UAE และมาเลเซีย ซึ่งน่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะ ทั้งนี้ชนาธิปมีปัญหาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่ารบกวน ก่อนหน้านี้ก่อนจะกลับมาซ้อมเรียกความฟิตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นจังหวะสับไกลนะฮะ ต้องเอี้ยวเข่าเกิดอาการกระตุกเล็กน้อย โดยแรกทีเดียวดาวเตะชาวไทยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากมาย แต่ช่วงเช้าของวันพุธที่ผ่านมา ขณะลงซ้อม การครองบอลกับเพื่อนๆ เจ้าตัวเกิดอาการเจ็บจนต้องเตะข้างซ้ายไม่ได้ ต้องขอออกจากการซ้อม แล้วไปปรึกษาแพทย์โดยด่วนเพื่อเข้ารับการสแกน และผลออกมาแพทย์ระบุว่ามีเลือดออกจุดเดิม และต้องใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ เพื่อให้การบาดเจ็บนั้นหายขาดได้จงได้ สำหรับโปรแกรมของคัดบอลโลกโซนเอเชีย 2022 กลุ่ม G นัดสุดท้ายที่เมืองดูไบนั้นทางประเทศไทยก็จะมีพบกับทางอินโดนีเซียนัดที่ 2 พบกับทาง UAE และนัดสุดท้ายพบกับทางมาเลเซียนั่นเองครับซึ่งทุกนัดในการแข่งขันนั้นก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 รับหน้าที่ยิงสดนี้ไปนะฮะก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ทอมเบียเสียดายขาด3แกนหลักชมเจ้าหนูกันทักษะดีอยู่นะ โดยกันที่ทางบอลเอลทอมเบียกองหลังทีมชาติไทยจากทางทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมชาติไทยล่าสุดมาว่าอาจจะรู้สึกแปลกๆไปบ้างนะเนื่องจากภายในทีมมีผู้เล่นเยอะมารวมกันฝึกซ้อมทำให้พื้นที่ของการฝึกซ้อมน้อยลงแต่ทุกคนก็พยายามทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่และดีที่สุดนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้ทางเซนเซอากิระนิชิโนะมีทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้นในการส่งผู้เล่นที่ดีและก็เตรียมพร้อมสู่การแข่งขัน ส่วนการขาดหายไปของ3ผู้เล่นแกนหลักอย่างชนาธิป สงกสินธีรทรบุญทันและก็ธีรศิลป์แดงดาย่อมเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะทั้ง3คนคือผู้เล่นคุณภาพสูงแต่นักเตะที่มา UAE ทุกคนนั้นพยายามทำงานอย่างหนักและทุกคนผ่านการคัดเลือกมาแล้วนั่นหมายถึงทุกคนคือนักเตะดีที่สุดของลีกที่สุดแล้วซึ่งเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทุกคนในทีมจะพยายามทำหน้าที่ให้ตรงนี้ให้มันดีที่สุดเลยนอกจากนี้ทอมเบียยังได้กล่าวถึงเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์จากทางเลสเตอร์ซิตี้มาว่าเขาเพิ่งเข้ามาร่วมซ้อมกับทีมได้แค่2วันยังไม่ได้คลุกคลีอะไรมากมายแต่เท่าที่เห็นเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีทักษะดีนะ ส่วนผมเองกับเพื่อนๆทุกๆคนที่นี่ก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะครับและคาดหวังมาว่าในเกมกับทางอินโดนีเซียก็อยากจะเอาชนะให้ได้รวมถึงเกมอื่นๆด้วยอยากจะให้แฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนกันเลยครับ สำหรับโปรแกรมคัดบอลโลกนะฮะของไทยนั้นเหลือแค่3เกมเพราะฉะนั้นแล้วต้องสู้นะฮะและก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันคือเจอกับทางอินโดนีเซียเจอกับทาง UAE และสุดท้ายก็เจอกับทางมาเลเซียนั่นครับก็ฝากติดตามพวกเขากันไว้ด้วยนะฮะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ